สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยโพสต์ล่าสุดเจสัน ยัง หลังส่อแววงานวิวาห์ล่ม เจสัน ยังเคลื่อนไหวล่าสุด หลังส่อแวววิวาห์ล่ม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษในตอนนี้สำหรับนักร้องและนักแสดงมากความสามารถอย่างเจสัน ยัง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในตอนนี้กับแฟนสาวนอกวงการ น้องอีฟ ที่กำลังใกล้ถึงวันแต่งงาน 18 กุมภาพันธ์นี้ แต่ดันถูกสงสัยว่าส่อแวววิวาห์ล่มหรือไม่ หลังจากพบว่าหนุ่มเจสันได้ทำการลบภาพพรีเวดดิ้งของตนเองและแฟนสาวในอินสตาแกรมจนหมดเกลี้ยง เหลือแต่เพียงภาพคำคมและภาพต้อนรับปีใหม่เท่านั้น ล่าสุดหนุ่มเจสัน ยังได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกจับตามองถึงเรื่องดังกล่าว โดยการโพสต์ภาพคำคมผ่านอินสตาแกรม @jsn ยัง8ซึ่งเป็นภาพที่มีข้อความว่า ถ้าเป็นปีใหม่ต้องก้าวหน้า คือมีจิตใจสูงขึ้น ไปในทางความสะอาด สว่าง สงบ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไปแล้วนั้น ก็ได้มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาร่วมสาธุ และส่งหัวใจให้จำนวนมาก ส่วนเรื่องวิวาห์ล่มนั้นไม่รู้ว่าหนุ่มเจสันจะว่าอย่างไร คงต้องรอติดตามต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ